นิทานเรื่อง บ้านน้อยริมคลองกับปูทองเพื่อนเกลอ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ริมคลองใสแจ๋ว มีบ้านน้อยริมคลองหลังหนึ่ง ตั้งอยู่อย่างเงียบเหงา ตัวบ้านเป็นไม้หลังเล็ก น่ารัก มีหน้าต่างสองบาน เปรียบเหมือนดวงตา มีประตูสีฟ้า เหมือนปากที่คอยยิ้มรับอรุณในทุกเช้า บ้านน้อยชอบมองดูสายน้ำไหลเอื่อย และทักทายปลาเล็กปลาน้อยที่ว่ายผ่านไปมา ทุกๆวัน บ้านน้อยจะมีเพื่อนรักมาเยี่ยมเยียน เพื่อนซี้ตัวจิ๋วมีชื่อว่า ปูทองเพื่อนเกลอ เขาเป็นปูตัวเล็กสีทองอร่าม เดินก้ามใหญ่ไปมาอย่างองอาจ ปูทองจะมาทักทายบ้านน้อยตั้งแต่เช้าตรู่ อรุณสวัสดิ์จ้าบ้านน้อย เพื่อนยา ตื่นมาพบวันใหม่ที่แสนสดใส บ้านน้อยก็จะตอบกลับอย่างดีใจ สวัสดีจ้ะ ปูทอง เพื่อนเกลอ วันนี้เธอจะไปเที่ยวที่ไหนหรือ บ้านน้อยริมคลองกับปูทองเพื่อนเกลอเป็นเพื่อนรักกันมาก บ้านน้อยคอยเล่านิทานเรื่องก้อนเมฆบนท้องฟ้าให้ปูทองฟัง ส่วนปูทองก็จะคอยเล่าเรื่องราวการผจญภัยใต้ท้องน้ำให้บ้านน้อยฟังอย่างสนุกสนาน อยู่มาวันหนึ่ง เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ลมพัดแรงจนน่ากลัว ฝนตกหนักจนน้ำในคลองเอ่อล้นสูงขึ้นเกือบจะถึงหน้าต่างของบ้านน้อย บ้านน้อยรู้สึกหวาดกลัวและหนาวสั่น ที่สำคัญ กระถางดอกไม้สีชมพูแสนสวย ที่บ้านน้อยรักมากที่สุด กำลังจะถูกน้ำพัดลอยหายไป แย่แล้ว ดอกไม้ของฉันกำลังจะลอยไปแล้ว บ้านน้อยร้องไห้เสียงดัง ปูทองเพื่อนเกลอได้ยินเสียงเพื่อนร้องไห้ ก็รีบเดินกางก้ามใหญ่ฝ่าสายน้ำเชี่ยวกราดเข้ามาหาทันที ไม่ต้องกลัวนะ บ้านน้อยเพื่อนยา เดี๋ยวเราจะช่วยเอง ว่าแล้ว ปูทองก็ใช้ก้ามใหญ่ที่แข็งแรงของเขา ค่อยๆหนีบกระถางดอกไม้เอาไว้ให้แน่น แล้วออกแรงทั้งหมดที่มี ย้ายกระถางดอกไม้ไปวางไว้บนพื้นระเบียงที่สูง และปลอดภัยจากสายน้ำ บ้านน้อยมองดูเพื่อนตัวเล็กด้วยความขอบคุณและตื้นตันใจ เมื่อพายุสงบลง ท้องฟ้ากลับมาสดใสอีกครั้ง ดอกไม้สีชมพูแสนสวย ยังคงตั้งอยู่ที่เดิมอย่างปลอดภัย บ้านน้อยยิ้มกว้างให้เพื่อนรัก ขอบใจมากนะ ปูทองเพื่อนเกลอ เธอคือเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันเลย ปูทองชูก้ามขึ้นอย่างภาคภูมิใจ ไม่เป็นไรเลยเพื่อนยา เพื่อนกันต้องช่วยเหลือกันในยามลำบากอยู่แล้ว ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา บ้านน้อยริมคลองกับปูทองเพื่อนเกลอ ก็ยิ่งรักและผูกพันกันมากขึ้น พวกเขาสอนให้ทุกคนได้รู้ว่า ไม่ว่าเราจะตัวเล็กหรือตัวใหญ่ แต่ถ้าเรามีความรักและความจริงใจให้กัน เราก็สามารถเป็นเพื่อนที่ดี และช่วยเหลือกันได้เสมอ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เพื่อนแท้จะคอยช่วยเหลือเราในยามลำบากเสมอ มิตรภาพที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดตัว แต่ขึ้นอยู่กับหัวใจที่รักและปรารถนาดีต่อกัน